ส่วนที่ศูนย์ขยายพันธุ์พืชที่สองจังหวัดตรังตอนนี้ส่งเสริมให้ปลูกกะเพราสามสายพันธุ์เลยครับคุณผู้ชมเป็นการตอบโจทย์ความต้องการของตลาดแล้วก็กลุ่มร้านอาหารด้วยหลังจากที่กระเพราตอนนี้หายากขึ้นราคาก็แพงขึ้นนะครับโดยเฉพาะในช่วงหน้าแล้ง ภารกิจของศูนย์ขยายพันธุ์พืชที่สองจังหวัดตรังกำลังเร่งขยายพันธุ์ต้นกระเพราจำนวนสามสายพันธุ์นะครับมีกระเพราเขียวใบเล็กกระเพราเขียวใบใหญ่และก็กระเพราแดงบนเนื้อที่ปลูกประมาณหนึ่งไร่ครับเพื่อเก็บเมล็ดพันธุ์แจกจ่ายให้กับเกษตรกรที่เข้าร่วมโครงการนำไปปลูกเป็นการสร้างรายได้เสริมบนพื้นที่ดินที่ว่างข้างบ้านตัวเองก็ได้เพราะว่าตอนนี้กระเพราในท้องตลาดราคามันแพงขึ้นและหายากมากขึ้นนะครับโดยเฉพาะในช่วงหน้าแล้งของทุกปี กะเพราทั้งสามสายพันธุ์นะครับใช้เวลาประมาณ หกสิบถึงเก้าสิบ วันก็สามารถตัดใบขายได้ครับในราคากิโลกรัมละ หกสิบถึงแปดสิบ บาทหรือว่ามัดหนึ่งก็สิบบาทนะครับแต่ว่าถ้าเป็นกะเพราแดงเนี่ยราคากิโลกรัมละหนึ่งร้อยบาทเลยครับเพราะว่าเป็นกะเพราที่หายากให้รสชาติที่เผ็ดร้อนแล้วก็หอมกว่ากะเพราเขียวด้วยทำให้กะเพรายังเป็นที่ต้องการของตลาดสูงมากนะครับปลูกครั้งเดียวก็สามารถตัดกิ่งปักชำเพื่อขยายพันธุ์ขายได้ทั้งปีแต่ว่าด้วยพื้นที่ทำการเกษตรลดลงประกอบกับคนรุ่นใหม่ไม่ค่อยสนใจปลูกกันนะครับทำให้กระเพรานั้นมักจะขาดตลาดแล้วก็ราคาแพงทั้งที่จริงๆแล้วเป็นพืชที่ปลูกง่ายตายยากครับถ้าดูแลรดน้ำใส่ปุ๋ยคอกดีๆทุกเจ็ดวันเนี่ยโตเร็วและไม่มีโรคแมลงมารบกวนด้วยเพราะว่ากะเพราเนี่ยมันเป็นพืชที่มีรสฉุนแมลงก็ไม่ชอบอยู่แล้วครับ
แต่ที่ปัญหาคือที่ปลูกเป็นเชิงการค้านี่จะไม่ค่อยมี อ่าเราก็ส่งเสริม โดยจัดทำเป็นผลิตเมล็ดพันธุ์แล้วก็จะสนับสนุนให้ไปปลูก เพื่อบริโภคในครัวเรือนก่อน อ่าเป็นเหมือนทดลองปลูกก่อนถ้า พัฒนาต่อไป ต่อยอดเป็นปลูกเพื่อการค้า ก็จะสามารถเพิ่มรายได้ให้เกษตรกรได้ค่ะ
การปลูกกระเพราทั้งสามสายพันธุ์ยังเพื่อเป็นการทดสอบสาระสำคัญของสรรพคุณทางยาด้วยครับว่าสายพันธุ์ไหนเนี่ยดีที่สุดนะครับแล้วก็เก็บเมล็ดพันธุ์เอาไว้สนับสนุนชาวบ้านที่มีความต้องการจะเอากระเพราไปปลูกเพื่อบริโภคในครัวเรือนหรือว่าส่งขายเป็นรายได้เพราะว่าอาหารในบ้านเราคุณผู้ชมเมนูหลายๆอย่างยังต้องใช้กระเพราเนี่ยเป็นส่วนประกอบเยอะทีเดียวทั้งผัดกระเพราผัดเผ็ดแกงเลียงต่างๆก็ใช้งานเยอะเลยครับ ส่วนใครที่สนใจนะครับสามารถไปติดต่อขอรับเมล็ดพันธุ์กะเพราทั้งสามสายพันธุ์ได้ที่ศูนย์ขยายพันธุ์พืชที่สองจังหวัดตรังในวันและก็เวลาราชการเลยครับ